พามาดูด้านนี้ ดู วันนี้แฟนลีเข้าออฟฟิศนะทุกคน ลีจะต้องกวาดหิมะ ก่อนขับรถออกไปทำงานเนี่ย ตรงเนี้ย เมื่อก่อนเนี้ยลีจะจอดรถด้านหน้ารถคันเก่าของลีรถคันเล็กเนาะ แต่พอหิมะมันตกเนี่ยลีต้องย้ายไปจอดข้างนอกเนาะไกลออกไปนิดนึงใกล้กับที่ขยะที่ทิ้งขยะเนาะเพราะว่าทางหลวงมันอยู่ข้างหน้าตรงนู้นทางหลวง มันก็จะได้ไม่ต้องกวาดหิมะเยอะ มันก็จะกวาดแค่ตรงนั้นตรงแค่ช่วงที่ขับออกไปแค่นั้น แต่ถ้าจอดตรงนี้นะลีจะต้องกวาดเนี่ยยาวเลยหิมะ ก็เลยจอดตรงนั้นเนาะง่ายหน่อย เวลาจะขับออกไปทำงาน ดูค่ะ แบบนะถ้าจะดูอีกทีหนึ่งอะทุกคนมันโรแมนติกมากเลยนะ ถ้าหิมะมันมาแบบก้อนใหญ่ๆอะมันจะดูสวยดูโรแมนติกมากเลย เคยดูหนังการ์ตูนเคยเล่าให้ฟังแล้วคลิปเก่าเก่านู่นคลิปก่อนๆนู้นที่บอกดูหนังการ์ตูนมาก เวลาหนังการ์ตูนเขาทำแบบหิมะเนาะลีทำสปาเกตตี้ให้แฟนเนาะก่อนไปทำงานวันนี้ลีเข้าบ่ายนี่ก็เป็นอาหารเช้า เมื่อวานนี้ลีตำน้ำพริกกะปิไว้ แล้วก็กินไม่หมดแช่ตู้เย็นไว้ วันนี้ก็เลยต้มไข่ แล้วก็น้ำพริกกะปิทุกคน น้ำพริกกะปิถ้วยเดิมถ้วยเก่า โอ้โหแบบพอมันค้างคืนคืนหนึ่งอะกลิ่นแบบโหยหวนมากทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้มานั่งคุย อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ สายๆ อะไรลูกนั่ง sit ไปได้ sit รถเขาวิ่งผ่านทุกคน <coughs> ก็ตอนนี้ประมาณอ่าห้าโมงครึ่งนะห้าโมงเช้าสายๆ วันนี้ลีเข้าบ่ายทุกคนแล้วก็เดี๋ยวอันแล้วมานั่งคุยกัน อ่า มันมีอยู่ว่าความฝันนะ เคยไหมทุกคน <coughs> สมัยเด็กๆอ่ะ ความฝันของผู้หญิงนะลีว่าผู้หญิงผู้หญิงได้หลายคนเลย ผู้หญิงไทยเนี่ย ความฝันอาชีพที่ที่อ่าทุกคนสาวๆใฝ่ฝันกันเนาะก็คืออาชีพอะไร อาชีพอะไรคะทุกคนลีว่าหลายอาจจะหลายๆคนคือสมัยที่ลีเรียนหนังสืออยู่นะ สมัยวัยรุ่นว่างั้นเถอะ ก็คืออาอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันแล้วก็เพื่อนๆด้วย แล้วก็คือมันคือจะถ้าจะเป็นแบบอาชีพนั้นอ่ะมันก็คือยากมาก สมัยนู้นเนาะความคิดคือโอ้โหมันต้องเล่าเรียนต้องมีประสบการณ์ต้องฝึกงานแบบเออมันยากมากที่จะได้ได้ตำแหน่งนั้นแล้วที่ที่สำคัญก็คือรูปร่างหน้าตาจะต้องดูดีสวยไว้ก่อนสมัยก่อนนู้นเนาะอาชีพที่ว่านะทุกคนก็คืออาชีพ อ่า อะไรเอ่ยอ่าอาชีพเป็นอ่าแอร์โฮสเตส แอร์โฮสเตสนะคะสมัยที่ที่ลียังเป็นวัยรุ่นโอ้โหเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเหรอเออสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันใครที่ได้เป็นน่ะโอ้โหแบบโอ้โหแบบมีหน้ามีตาก็คือโชคดีมากคือหนึ่งความสวยความสวยเราก็ไม่ผ่านแล้วสมัยก่อนเด็กๆเนาะตัวดำแบบโอ้โหแบบนะคือคิดว่าตัวเองคงไม่ผ่านเลยไม่กล้าไม่กล้าคิด แค่คิดคิดคิดคือฝันเฉยๆคือไม่คิดที่จะไปเรียนก็คือแล้วก็ที่สำคัญคือการเรียนเนี่ย ลีไม่รู้นะว่าสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคิดว่าโอ้โหมันจะต้องเข้าเรียนยากมันจะต้องสอบภาษาจะต้องเป๊ะอะไรเงี้ยก็คงใช้เวลาเยอะใช้เงินเยอะที่จะทำอาชีพนั้นก็คิดว่าโอ้โหแบบอาชีพนางฟ้าคนก็จะเรียกว่าเป็นอาชีพนางฟ้าคือใฝ่ฝันมากแล้วพออยู่มาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนนะปัจจุบันนี้ คือความคิดเราอะแตกต่างกันเลยนะมันต่างกันเลยคืออาชีพเป็นอาชีพแบบอาชีพนางฟ้า คือพอมาสมัยนี้นะทุกคนอาชีพที่เราใฝ่ฝันไว้อะทุกวันนี้มันเป็นอาชีพที่โดนดูถูกบางคนนะทุกคนบางคนนะที่เขาดูถูกอาชีพนี้เขาจะคิดว่าโอ้โหคือคือ คือเราแบบ คือเออนี่มันเป็นอาชีพฝันของเรานะพอเรามาเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะจากคลิปอื่นๆนะคลิปของคนอื่นที่เขาทำงานเป็นแอร์โฮสเตสนะหรือพูดเกี่ยวกับอ่าอ่า ทำอย่างไรถึงจะได้ทำอาชีพนี้ก็คือบางช่องก็แนะแนวทางที่เขาทำอาชีพนี้เนอะว่าเออการเป็นแอร์โฮสเตสจะต้องทำอะไรเตรียมตัวยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะลีก็ไปเจอคอมเมนต์นะมันนานแล้วล่ะลีไปเจอคอมเมนต์คือคือคนแบบนักเลงคีย์บอร์ดหรือเปล่าที่ไปคอมเมนต์ว่า มันก็เป็นอาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องนี่เองเป็นพนักงานธรรมดาทำความสะอาดต้อนรับเสิร์ฟอาหารอยู่บนเครื่องพร้อมเสร็จเอ่อลีจำได้เพราะเขาพูดอย่างนี้นะคือมันอ่ามันก็จริงนะทุกคนอาชีพแอร์โฮสเตสน่ะถ้าถ้าสมัยคนที่เขาไม่รู้ที่เขาอยู่เขาคงคิดเอ่ออย่างสมัยลีเด็กๆลีก็คิดนะว่าโอ้โหมันเป็นอาชีพสูงส่งเป็นอาชีพที่แบบสูงมากเป็นนางฟ้าเป็นแบบเออทุกคนยอมรับนับถือ แต่พอมาสมัยนี้ทุกคนคือคนเรามันมันคิดต่างกันพอพอลีมาขึ้นเครื่องบินนะบ่อยมากลีก็จะรู้แล้วโอเคอาชีพของแอร์โฮสเตสเนี่ยมันไม่ใช่ว่าโอ้เป็นอาชีพแบบคือบางคือสมัยก่อนเราคิดว่ามันเลิศหรูมากแต่พอเรามาเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองมาได้มาเห็นมาอะไรเงี้ยโอเคมันก็ คืออาชีพอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพอยู่บนเครื่องบินอะทุกคนคือให้คือเสิร์ฟทุกอย่างเก็บกวาดทำความสะอาดคือเป็นพนักงานต้อนรับคือทำทุกอย่างบนเครื่อง อ่าแต่ว่าอาชีพนี้มันก็ไม่ได้ว่าเป็นอาชีพที่ควรจะดูถูกนะคนที่เขียนคอมเมนต์มาลีแบบเออแบบคนที่ทำงานบนเครื่องอ่ะทุกคนมันก็เสี่ยงนะมันก็เสี่ยงเจอคนหลายประเภทอยู่บนเครื่องแล้วที่สำคัญคือเครื่องเนี่ยบินอยู่บนอากาศเนี่ยทั้งวันนะยิ่งไฟไกลๆอย่างเงี้ยมันเสี่ยงนะทุกคน เสี่ยงบนเครื่องอะเนาะอุบัติเหตุอะไรเงี้ยคือคือมันก็เสี่ยงอะก็นะลีมาเจอแบบโอ้โหแบบคนคอมเมนต์แบบเสียเสียหายหาย คือกว่าจะได้เป็นแอร์นะทุกคนมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะการเรียนการฝึกงานการอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะมาดูถูกกันง่ายทุกอาชีพอะมันมันไม่สมควรที่จะมาดูถูกกันแล้วอย่างหนึ่งคืออาชีพนั้นน่ะมันเป็นอาชีพที่ลีใฝ่ฝันมาแล้วพอทุกวันนี้ลีมาเจอคอมเมนต์แบบนั้นน่ะถึงลีจะเจอด้วยตัวเองโอเครู้แล้วว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องเอ่อแอร์โฮสเตสเขาทำทำอะไรอยู่บนเครื่องอย่างเงี้ยลีก็รู้แล้ว มันก็ ไอ้น้อยมันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะแต่ก็ความฝันของลีตอนนั้นกับตอนนี้คือต่างกันเลยคือปิดเอ่อคือคือตอนเด็กๆเนาะวัยรุ่นเราไม่รู้อ่ะเพราะลีอ่ะที่เปลี่ยนความคิดคือไม่อยากเป็นแอร์โฮสเตสเพราะว่าอย่างที่บอกคืองานค่อนข้างจะเหนื่อยจะหนักและอยู่บนเครื่องแล้วที่สำคัญลีกลัวความสูงลีกลัวค่ะเวลานั่งเครื่องทีไรลีชอบเที่ยวต่างประเทศนะไปนู่นไปนี่แต่ลีก็กลัวนะเวลานั่งเครื่องอะลีกลัวกลัวอุบัติเหตุกลัวโอ้เครื่องมันจะตกคือหัวเราคิดตลอดนะลีไม่มีความสุขเลยนะเวลานั่งเครื่องพยายามที่จะหลับข่มตาดูหนังอะไรไปเงี้ยฟังเพลงโดยที่แบบสมองจะได้ไม่ต้องคิดว่าโอ๊ยกลัวเครื่องหล่นเกลือกลัวเครื่องขัดข้องเครื่องตกอะไรเงี้ยลีคิดไปนู่นเลยคือคือความฝันนั้นคือไม่มีแล้วในหัวคือไม่ใช่ความฝัน <coughs> สมัยเด็กๆแล้วอาชีพแอร์โฮสเตสเนาะนั่นแหละค่ะทุกคนลีมานะก็มาพูดคุยกันเนาะอาชีพไม่รู้ว่าใครมีอาชีพอะไรในความฝันนะลีก็มีหลายอาชีพเลยแต่ว่าจำได้เลยเด็กๆนะเด็กๆอ่ะวัยรุ่นนะเออคือนั่งมองเครื่องบินแล้วโหแบบคือความฝันความฝันก็คือแอร์โฮสเตสนะงานแรกที่ลีใฝ่ฝันแต่ว่าทุกวันนี้ก็ลีก็ดีใจที่ลีไม่เลือกตรงนั้นก็คือลีกลัวความสูงค่ะทุกคนนะทุกคนลีมาทักทายเพื่อนๆยามยามสายๆค่ะวันนี้ลีเข้าบ่ายแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับลีคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะคะก็กดติดตามให้ลีด้วยแล้วก็เพื่อนเก่าก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะแล้วก็มาเจอกับลีคลิปหน้าค่ะทุกคน